สวัสดีครับยูโรแทรกเตอร์ครับ สร้างงานสร้างอาชีพส่งเสริมวิชาชีพครับ วันนี้ งานประกอบเครื่อง TF นะครับ 160 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำเครื่องก็พ่นสีเรียบร้อยแล้วครับ มาขี่ไล่ๆนะครับ มา สีมางามแล้วครับ เดี๋ยวมาเห็นใหม่ ตัวนี้เรา ใส่ลูกปลอกแหวน นะครับ ใหม่นะครับ ลูกปลอกแหวน มาเช็คระบบ ลูกปั๊มมาปั๊มนะครับลูกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เช็คไม่ระบบนะครับ ใส่ลูก ปั๊มผิดมานะครับ ใส่วาล์วปั๊มผิด เอาข้างหนึงเข้านะครับ ใส่สปริงผิด หัวฉีดกับสลักมีอันเดียวครับข้างในนี่ ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ครับ แล้วแก้วดูน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้วครับ มันตายครับของเก่ามันดีดมันดีดอะ มันไม่ดีดออกมานะครับ ติดขึ้นมันไม่ดีดออกมา ก็ ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ หลายอย่างครับตัวนี้เฮ็ด พวกสายยางนี่ครับ สายยางสำคัญนะครับ เปลี่ยนใหม่ มันแตกปลายเนี่ยอากาศเข้าได้ครับ สายยางชุดนี้ ชุดใหม่นะครับ กล่องพักน้ำนี่กล่องพักน้ำก็สำคัญนะครับ เพราะว่าการระบายอากาศมันร้อนกันมากมันก็สิดันลงไปแทนที่อยู่น้ำเย็นนี่กระป๋องนี่มันก็น้ำเย็นก็มาแทนไหลลงมารังผึ้งทำให้รังผึ้งเย็น นะครับกล่องน้ำนี่ถือว่าบ่สำคัญหรือบ่แม่นนะครับสำคัญนะครับรุ่นนี้ ระบบรอเย็นนี่ครับ น้ำเย็นช่วยนะครับ พวกกระโปรงถังนี่ทำให้เรียบร้อยเลยครับ พ่นสีใหม่ให้สวยงามนะครับ มาเก่าๆเราทำให้ใหม่ได้นะครับทำให้เป็นใหม่ ครับมันจะได้ใส่งานในด่วนจะได้สวยงามในด่วนกันสนิมนะครับสีพวกนี้กันสนอกสนิมนะครับ แล้วก็จะกันสนิม ถังก๊อกโซล่าก็ล่างไม่นะก๊อกนะครับ อย่างลูกลอกก็สำคัญนะครับเนี่ย ลูกปืน มันแตก ตัวนี้ เปลี่ยนไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยพวกที่เอฟนี่ เปลี่ยนลูกปืนไม่ค่อยได้เปลี่ยนยาก คือเปลี่ยนทั้งลูกเลยครับ ไม่เหมือนET พวก ET เนี่ยเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนได้ครับแต่ TF เนี่ยเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับทำลูกปืนมาข้างใน ติดกันเลยครับ ก็จะได้ประกอบนะครับ แล้วก็จะลองรีวิวเครื่องให้ดูครับว่าจะติดดีไหมครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับนี่ ฝานี่ เพราะว่าตัวนี้มันหลวม น้ำมันซึมออกมานี่ครับ น้ำมันซึมออกมา นี่นะ ไอ้ตัวนี้มันรูใหญ่ มันหลวมนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง 16 แรงม้านะครับ ใส่ในรถอีแตน รถน้ำเปอร์ ปั่นไฟได้สบายครับ รุ่นนี้ครับ ในรังผึ้ง นี่พยายามล้างนะ อันนี้เอาไปล้างใหม่นะครับ ล้างอัดฉีดนี่ มันขี้ดินเต็มเลยครับ ความร้อนมันขึ้น ความร้อนมันขึ้น อัดน้ำ เป่าลมออกดีๆนะครับ ตัวนี้มันสำคัญนะครับ ทำให้ฝาสูบแตกได้นะครับ คันฮ้อนมากๆครับ น้ำเดือดพุ่งครับ น้ำมันเครื่องก็เติมใหม่เรียบร้อยนะครับ เบิ่งขีดมันนะครับ มีขีดให้เบิ่งอยู่ครับ น้ำมันเครื่อง ครับ ก็จะได้ลองเครื่องให้ดูนะครับ ประกอบเสร็จจะรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ว่าสิงามบ่นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ยูโรแทรกเตอร์ครับ รุ่นนี้ก็ติดสตาร์ทได้กันนะครับ แบบเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นใหญ่ๆนะครับ สวัสดีครับ